สวัสดีครับคลิปนี้เรามาพูดถึงชาวราศีพฤษภกันบ้างนะครับ สำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะมีทั้งโชคลาภ และอุปสรรคจากดวงดาวที่ส่งผลกระทบตามมาในหลายๆด้าน ซึ่งแฝงไปด้วยลัคนาและเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ ลักษณะนิสัยใจคอ โดยพื้นฐานแล้วชาวพฤษภเป็นผู้ที่มีจิตใจอบอ้อมอารีเมตตากรุณาอดทนมีหลักการและความมั่นคงไม่หวั่นไหวง่ายด้วยธาตุแห่งดิน ซึ่งเป็นกำเนิดของชาวราศีนี้พวกเขาจึงมัก ให้ความสำคัญกับบ้านเรือนครอบครัวถิ่นฐานแหล่งกำเนิดเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตามเดือนมิถุนายนนี้คนพฤษภจะได้รับพลังจากดาวเสาร์ ทำให้นิสัยซีเรียสเข้มงวดเจ้าระเบียบแบบแผนและขี้วิตกกังวลมากขึ้นบางครั้งจนดูเป็นคนจู้จี้และมองอะไรในด้านร้ายไปเสียหมด ส่วนดาวเสาร์ยังส่งพลังให้มีความขยันขมักเขม้นอดทนต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคไปได้อย่างไม่ย่อท้อ ด้านการงาน ในเรื่องการงานชาวพฤษภจะมีความขยันขันแข็งและอดทน ภาคเพียรกับภาระหน้าที่เป็นอย่างมากงานเก่าที่ค้างอยู่ก็สามารถไล่เก็บให้เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีแต่ก็ต้องระวังภาวะเครียดจากการทำงานหนักเกินไปจนกระทบต่อสุขภาพร่างกายและปัญหาความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานที่อาจเกิดขึ้นได้ อย่างไรก็ตามหากชาวพฤษภกำลังรอคอยการเปลี่ยนแปลงหรือหางานใหม่ ก็ยังไม่ได้เป็นโอกาสที่เหมาะสม เพราะดาวเสาร์ และดาวอื่นๆในช่วงนี้ไม่เอื้ออำนวยต่อการเปลี่ยนงานใหม่ ให้รอจังหวะดีกว่า ด้านการเงิน พลังจากดาวเสาร์ยังทำให้การเงินการคลังของชาวพฤษภในเดือนนี้ค่อนข้าง ตึงตัวมีเงินเข้ามาบ้างแต่ก็จ่ายออกไปเรื่อยๆทำให้รับรู้ว่ารายจ่ายมากกว่ารายรับในขณะที่ต้นทุนค่าครองชีพต่างๆก็สูงมากขึ้น หากมีแผนการลงทุนในช่วงนี้ชาวพฤษภควรรอจังหวะที่เหมาะสมกว่าเพราะโอกาสที่การลงทุนจะประสบปัญหาและสูญเสียนั้นมีสูงอย่างไรก็ตามหากกำลังดำเนินธุรกิจ หรือโครงการที่ลงทุนไว้แล้วก็ยังคงต้องบากบั่นอย่างต่อเนื่อง เพราะยังไม่เห็นผลกำไรที่ชัดเจน ด้านการเรียนการศึกษา สำหรับชาวพฤษภที่กำลังศึกษาเล่าเรียนในช่วงนี้จะรู้สึกว่างานการเรียนมีความหนักยาก และต้องอดทนต่ออุปสรรคเป็นอย่างมาก เนื่องจากดาวเสาร์นั้นเองแต่พลังดาวนี้กลับมีข้อดีที่ทำให้มีความตั้งใจวิริยะอุตสาหะในการเรียน หากมีการสอบหรือการประเมินผลในเดือนนี้ชาวพฤษภก็พอจะสอบผ่านและได้ผลการเรียนในเกณฑ์ที่พอใจ โดยจะต้องพึ่งพาความขยันหมั่นเพียรและพยายามฟันฝ่าอุปสรรคด้วยความอดทนสูงมาก รวมกับการวางแผนและจัดสรรเวลาเป็นอย่างดี เกณฑ์การเดินทาง ด้วยพลังดาวเสาร์ดาวแห่งอุปสรรค ทำให้เดือนนี้ไม่เหมาะที่จะเดินทางไกลหรือท่องเที่ยวพักผ่อนเส้นทางการเดินทางจะมีอุปสรรคนานับประการและหากจำเป็นก็น่าจะมีความล่าช้าการเดินทางไปในที่แออัดพลุกพล่านก็ไม่สมควรในเดือนนี้ แต่อย่างไรก็ตามหากจำเป็นหรือต้องเดินทางด้วยเหตุผลสำคัญเช่นติดธุระจำเป็นหรือเดินทางไปทำงาน สำหรับคนเกิดราศีพฤษภหรือกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งเป็นราศีดวงจันทร์ในด้านดวงชะตาและการใช้ชีวิตจะมีสิ่งต่างๆดังนี้ ดวงสมพงษ์ปกติ ดาวพฤหัสบดีเป็นดวงบริวาร ทำให้เป็นคนประหยัดมีสติปัญญาดีรักครอบครัวและรักษาระเบียบวินัย ดาวศุกร์เป็นดวงเสริมกำลังธรรมให้มีมนุษยสัมพันธ์ดีอ่อนหวานรักสวยรักงาม คู่ราศีเสริมดวง ราศีพิจิกราศีนี้เสริมด้านการการเงินการงานให้กับราศีพฤษภช่วยให้มีโอกาสเจริญก้าวหน้าและมั่งคั่ง ราศีมิถุนราศีนี้เสริมด้านความรักความสัมพันธ์และสังคม ช่วยให้ราศีพฤษภมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนสร้างสายสัมพันธ์ได้ดี ราศีตุลราศีนี้เสริมด้านความสงบสุขความมั่นคง และความสมดุล ในชีวิตช่วยให้ราศีพฤษภมีชีวิตที่ราบรื่น สบายใจ เพื่อนส่งเสริมดวง คนราศีเมถุนคนราศีนี้มักจะช่วยส่งเสริมด้านสังคมการพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และมิตรภาพให้กับราศีพฤษภ คนราศีกรกฎคนราศีนี้มัก ช่วยส่งเสริมความมุ่งมั่นอดทนและมานะพยายามทำให้ราศีพฤษภมีแรงผลักดันในการทำงานและบรรลุเป้าหมาย คนราศีธนูคนราศีนี้มักจะเป็นผู้ให้กำลังใจส่งเสริมความกระตือรือร้นและมุมมองที่กว้างไกลให้แก่ราศีพฤษภ ในภาพรวมคนเกิดราศีพฤษภเป็นคนที่มีความมั่นคงใจเย็นรักครอบครัวรักสวยรักงาม และมีมนุษยสัมพันธ์ ที่ดีการได้เพื่อนสนิท หรือคู่สมพงษ์ที่ถูกราศีจะเสริมสร้างโอกาสความก้าวหน้าความสุข และความสมบูรณ์พูนสุขได้เป็นอย่างดีช่วยให้ชีวิตราบรื่นมีดุลยภาพและบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ สำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงชะตาด้านความรักจะได้รับอิทธิพล จากการเคลื่อนไหวของดวงดาวต่างๆด้านความรักคนมีคู่ ดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวแห่งความสำเร็จและสติปัญญากำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตคู่ของชาวพฤษภในเดือนนี้ส่งผลให้ความสัมพันธ์นั้นเข้มแข็งขึ้นมีความเข้าใจกันดีมีภาวะผู้นำในการวางแผนและตัดสินใจร่วมกันรวมถึงการแบ่งปันความคิดและให้คำแนะนำปรึกษาซึ่งกันและกัน อย่างไรก็ตามดาวศุกร์ดาวแห่งความโรแมนติกกลับไม่ค่อยเข้ามามีบทบาท ในชีวิตคู่ของชาวพฤษภเท่าใดในเดือนนี้ทำให้อาจมีความสัมพันธ์ ที่เน้นไปทางการทำงานและความรับผิดชอบมากกว่าการพักผ่อนหย่อนใจ และความสนุกสนานบันเทิงใจ ดังนั้นชาวพฤษภที่มีคู่ควรให้ความสำคัญกับการสื่อสารและเข้าใจกันเป็นพิเศษ รวมถึงการใช้เวลาทำ กิจกรรมร่วมกันมากยิ่งขึ้นการแก้ปัญหาและวางแผนสำหรับอนาคตร่วมกันจะทำให้ความรักในเดือนนี้ราบรื่นและลงตัวรักษาสัญญาที่ให้ไว้ซึ่งกันและกัน ด้านความรักคนโสด ชาวพฤษภที่ยังโสดเปล่าในเดือนนี้จะมีทั้งโอกาสและอุปสรรคในเรื่องความรักโดยมีดาวพุธดาวแห่งการสื่อสารและดาวเสาร์ดาวแห่งความล่าช้าเข้ามาเกี่ยวข้อง ในแง่ดีดาวพุธช่วยเพิ่มทักษะในการสื่อสารและแสดงออกทำให้ชาวพฤษภสามารถพบรักใหม่ได้ง่าย จากการแสดงถึงบุคลิก และความคิดอย่างเปิดเผยแต่ในแง่ร้ายดาวเสาร์อาจก่อให้เกิดความล่าช้าและอุปสรรคในเรื่องนี้ได้ หากเกิดเจอคนที่น่าสนใจชาวพฤษภอาจต้องใช้ความพยายามอย่างมาก ในการเข้าหาและสานสัมพันธ์ต้องอดทนและไม่หักหาญใจเนื่องจากความล่าช้าจากดาวเสาร์ผลลัพธ์ที่ต้องการอาจใช้เวลานานกว่าที่คิดแต่หากอดทนเอาไว้สุดท้ายก็มีโอกาสจะสมหวังได้ นอกจากนี้ชาวพฤษภโสดอาจต้องเผชิญกับคนรักเก่าที่ย้อนกลับมาเข้าสู่ชีวิตอีกครั้งจากอิทธิพลของดาวราหู และเกตอาจเกิดความสับสนในการตัดสินใจระหว่างให้โอกาสคบหาคนเก่าหรือเริ่มต้นคบคนใหม่ ต้องใช้สติปัญญาพิจารณาอย่างถี่ถ้วน โดยสรุปแล้วชาวพฤษภโสดในเดือนนี้จะมีทั้งโอกาสและอุปสรรคในเรื่องความรักขึ้นอยู่กับว่าจะรู้จัก ใช้สติปัญญาและทักษะในการสื่อสารอย่างชาญฉลาดเพียงใดหากทำได้สามารถนำพาไปสู่ความสำเร็จในการพบรักและสร้างความสัมพันธ์ใหม่ได้แต่ต้องมีความอดทนและพยายามให้มากพอด้วย ขอบคุณที่รับฟังคำพยากรณ์นี้คำพยากรณ์เป็นเพียงไกด์แนะนำในการดำเนินชีวิตเพียงบางส่วนเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากบอกไว้ครับชีวิตมีขึ้นมีลงมีช่วงจังหวะชีวิตดวงชะตาเป็นเพียงส่วนหนึ่งในชีวิตแต่ทางเดินที่ลิขิตเองก็เป็นเป้าหมายสำคัญนะครับถ้าชอบบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามฟังคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อจะคลิปใหม่ๆ จะได้ขึ้นหน้าฟีดทำให้ไม่พลาดสิ่งดีๆใหม่ๆ ที่จะมาแนะนำในเดือนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ